ป้าติ๋มช้ามากเพราะว่าอยู่ในชุมชนคนเยอะนะคะ วันนี้พามาเที่ยวงานวัด คนเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ในร้าน มาดูลิเกนะคะ
นำหมู่บ้าน นะครับ เช่นปราศัยบนเวทีให้ทีมงาน ลิเกอีสานใต้ ลิเก
ทุกคน มาชมลิเกกับป้าติ๋มเด้อ ชาตรีรุ่งเรืองศิลป์ สวัสดีค่ะ เที่ยวงานวัดค่ะวันนี้ ทุกคน มาชมลิเกกับป้าติ๋มเด้อ ชาตรีรุ่งเรืองศิลป์ รอบดึกนะคะทุกคน เที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน
มาจากโคราชเช่นเดียวกันครับ มาจากหนึ่งด้วยใจใจดีนะครับถือว่าใจ
รอบดึกนะคะทุกคน เที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน
ประมาณทีมโดยยอดไทยที่รักษามีดาวทาง
คนเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ในร้านอาหาร เขาฟูเลยค่ะ เที่ยวงานวัดเนาะวันนี้ ฝังลูกนิมิตจ้า ฝังลูกนิมิตวัด
มีโอกาสรับใช้ชาติพี่น้อง นะครับชาวอำเภอสามพราน นะครับสิ่งที่มีคนทุกท่านนะครับที่
วัดใหม่นางงามนะคะ บ้านนางงาม วันนี้ พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ วันนี้เที่ยวดึก
เป็นทีมนะครับ
วันนี้มาดูลิเก
พบกับพระเอกพี่ชายของนางเอกน้อยพลอยดาวทองครับพระเอกยักษ์เอ๋
ชาตรี ลิเกชาตรีพี่มาดูกันหนูมา
พลอยดาว นี้นะครับ พบกับผมโชคนะครับ โชคพล วันนี้มานะครับ นะครับคณะท่านเจ้าภาพมีอะไรที่จะมาใส่หรือเปล่า นะครับก็มาบอกกันด้วย
จะเอาน้ำ
นะครับถ้ามี
จ้ะ
และติดตามไปด้วยนางเอกแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ครับนางเอก
ตอนนี้ป้าติ๋มก็อยู่ในร้านอาหารเนาะ นะคะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะทุกคนเลยนะคะ
ชาวต่างคน
เน็ตป้าติ๋มช้ามากเพราะว่าอยู่ในชุมชนคนเยอะนะคะ
เดินตาโตสิ่งเราอันไหน
วันนี้พามาเที่ยวงานวัด ตอนนี้ป้าติ๋มก็อยู่ในร้านอาหารเนาะ นะคะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะทุกคน
ไปด้วยนางเอก ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับนางเอกโรงกันแล้วตอนนี้ครับ รถเช่นเดียวกันครับ นางเอกบ้านดาวน้อยก็ดีครับสาวเรียนเมืองสิงห์ นะครับ ทยอยเก็บรถที่มันยังไม่มีคน นะครับ ข่าว นะครับสิ่งที่ผู้ชมทุกท่านนะ
ตอนนี้เจ้าคุณก็อยู่ในร้านอาหารเนาะ นะคะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะทุกคน มาเที่ยวงานวัดนะคะฝังลูกนิมิต คนเยอะแยะมากมายผ่านโนลก
สาจากรุ่งเรือง
<laughs> มาทานข้าว
เรื่องราวของการเยอะนะครับคืนนี้ นะครับในทีมงานของชาตรีรุ่งเรืองศิลป์ ของเราสองคณะครับ กำลังทีมโดยยอดชาตรีรักษามีดาวชาตรีรุ่งเรือง
คนเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ในร้าน
นางเอกให้มากันร้องนะครับ รถเยอะเช่นเดียวกันนะครับ และของนางเอกที่เรา
ค่ะ สมชายทองมนนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่
ขอให้ต้องกราบขอประทานอภัย
สาว
วันนี้พบอะไรหลายพระเอกหลายอย่างนางเอกคนนี้ในหมู่บ้าน นะครับ เช่นปราศัยบนเวทีให้ทีมงาน ลิเกอีสานใต้ ลิเกแล้วตอนนี้ครับ รถเช่นเดียวกันครับ นางเอกบ้านดาวน้อยก็ดีครับสาวเรียนเมืองสิงห์ นะครับ ติดตามไปด้วยนางเอกในทีมงานของชาตรีรุ่งเรืองศิลป์อีกครั้งหนึ่งครับ
ชาตรีรุ่งเรืองศิลป์เนาะวันนี้เนาะ
พ่ค้าทยอยเก็บรถที่มันยังไม่มีคน นะครับข่าว นะครับสิ่งที่ผู้ชมทุกท่านนะ
รอบดึกนะคะทุกคน มาเที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน มาทานข้าวนะคะทุกคน
นะครับ พบกับผมโชตินะครับ ทรงพล วันนี้มานะครับ ของเราสองคณะครับ กำลังทีมโดยยอดชาตรีรักษามีดาวชาตรีรุ่งเรือง
คนเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ในร้าน
แล้วตอนนี้ครับ รถเช่นเดียวกันครับ นางเอกบ้านดาวน้อยก็ดีครับสาวเรียนเมืองสิงห์ นะครับ
เยอะมาก คนเยอะนะคะทุกคน <laughs> เสียงเด็กเจียวจ้าวมาก
ตลกตุ๊กตาเล่นพลุต้นตูนอยู่ขณะนี้ครับมากันแล้ววันนี้เจอกันแล้วแน่นอนครับ มนุษย์กระดูกโคราช นะครับคณะท่านเจ้าภาพมีอะไรที่เราจะมาใส่หรือเปล่า นะครับก็มาบอกกันด้วย
ไปเอาน้ำ
นะครับถ้ามี
รอบดึกนะคะทุกคน มาเที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน
นะครับการแส นะครับสำหรับหลายๆปีที่ผ่านมาบางทีบางท่านนะครับเสียงแหบ
ไปหยิบน้ำมากินหน่อย
ขอให้ประกอบขอประทานอภัยด้วย
น้ำในถัง
งานตลกนะครับของเขานะครับครบชุดเช่นเดียวกันนะครับ พบกับนางเอกที่เรา
คนเยอะมาก คนเยอะนะคะทุกคน เสียงเด็กเกี้ยวจ้ามาก รอบดึกนะคะทุกคน มาเที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน
ได้เป็นที่เรียบร้อย นะครับส่วนผู้จัดการของเราก็คือเรา
พาลูกชายมาทานข้าวค่ะ
คณะกรรมการ หรือว่ามาปะทะบทบาทกับดาวตลกทองเขียว และโตเสีนะครับ ปีนี้ใครอยากให้หมู่บ้าน
เน็ตช้ามากเลย
นะครับ ขึ้นปราศัยบนเวทีให้ทีมงาน ลิเกอีสานใต้ ลิเก
เที่ยวงานวัดข้างๆงานวัด หัวฟูเลยค่ะ
ตลกเรานะครับในรอบค่ำคืนวันนี้
เที่ยวงานวัดเนาะวันนี้
เราจะได้สร้างสีสันให้กับเรา
ฝังลูกนิมิตจ้า
ทุกงานทุกงาน
ฝังลูกนิมิตวัด รอบดึกนะคะทุกคน มาเที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน
หมู่บ้าน นะครับ ขึ้นปราศัยบนเวทีให้ทีมงาน ลิเกอีสานใต้ ลิเก
คนเยอะมาก คนเยอะนะคะทุกคน เสียงเด็กเกี้ยวจ้ามาก
มาปะทะบทบาทกับดาวตลกทองเขียว และโตเสีนะครับ ปีนี้ใครอยากให้มาปะทะบทบาทกับดาวตลกทองเขียว
เน็ตช้ามากเลย
และโตเสีนะครับ ปีนี้ใครอยากให้
เน็ตช้ามากเลย รอบดึกนะคะทุกคน มาเที่ยว งานฝังลูกนิมิตเนาะวัดบ้าน
คิวบอกแล้วนะครับปีนี้ พบกับมนุษย์ปากหักอัจฉริยะนะครับมากับโต๊ะนะครับ ดาวตลกตัวเล็กๆ และติดตามไปด้วยนางเอกแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอประโคนชัยก็มานะครับ อยู่ในสังกัดของสมาคมรุ่งเรืองศิลป์ ดาวร้ายนะครับดาวร้ายเดินทางมาจากโคราชเช่นเดียวกันนะครับ นะครับวันนี้มา ครบเช่นเดียวกันครับ นางเอกของเราดาวร้ายก็ดีครับสาวเรียนเมืองสิงห์ นะครับชาตินะครับ พบกับพระเอกหน้าคมทองเพชรนพคุณนะครับ วันนี้มากัน นะครับคณะท่านเจ้าภาพมีอะไรที่จะปราศัยหรือเปล่านะครับเข้ามาบอกกันด้วย
ไปเอาน้ำ
นะครับถ้ามี
จ้ะ
ครับจบไปแล้วนะครับการแสดงของ
สวัสดีค่ะพี่สมชายทองมน
โตโมนะครับที่
ยินดีค่ะ
นะครับวันนี้ทำการรับไปแล้วครับ
เที่ยวงานวัดข้างๆ
พระเอกศรีสุประเทศแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ ติดตามไปด้วยนะครับพระเอก
เอา5 นาที
จากจังหวัด